มาดู มารีวิวตู้สล็อตสองตู้นี้นะครับ สองตู้นี้จะบอกว่าเล่นได้สองระบบเหมือนกันนะครับก็คือจะเล่นแบบออโต้ไม่ใส่เหรียญนะครับหรือจะ เล่นแบบใส่เหรียญก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเหรียญให้แถมไปอย่างละหนึ่งร้อยเหรียญต่อหนึ่งตู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่า ตอนนี้ พ่อค้าต่อเล่นแบบใส่เหรียญไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวแบบใส่เหรียญก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีทำแบบไม่ใส่เหรียญนะครับ อ่าไปถึงเราก็เปิดตู้มีกุญแจให้นะครับทั้งสองระบบเซตได้สองระบบนะครับ ลำโพงลำโพงปรับเสียงได้นะครับ โอ้ตายละ เหรียญหกหมด อ่า ตอนนี้เมื่อกี้พ่อค้า เล่นค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเราแบบใส่เหรียญนะครับอันนี้ อันนี้แบบอันนี้เหรียญนะครับ อ่าเดี๋ยวเราใส่เหรียญนะครับเราลองดูนะครับนี่ใส่ที่ช่องนี้นะครับนี่สามสิบเอ็ดเหรียญละ อ่า นี่นะครับ นะครับ อ่าเห็นไหมครับเราจะเพิ่มขึ้นเนี่ยเราใส่อย่างเงี้ย นะครับ
日が落ちたら涼しくなるわね。
เห็นไหมครับ เหรียญเขาก็จะไหลลงมานะครับ แต่ว่าข้างในตอนนี้ข้างในเหรียญนะมันน้อยครับมันเลยไหลมา ไม่ไม่ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีอยู่สี่สิบเจ็ดนะครับ
ドン。ちゃんとやってっか。少し休んだら？平気だぜ。
อ่า เห็นไหมครับ อ่าอันนี้เหรียญเขาก็ไหลมานะครับ อันนี้เราเล่นแบบใส่เหรียญนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธี ทำแบบไม่ใส่เหรียญนะครับอันนี้เราก็เปิดตู้มีกุญแจให้ล็อก ล็อกให้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ แล้วเราก็ปิด อ่าพ่อค้าขอปิดก่อน ตอนนี้พอปิดเสร็จใช่ไหมครับ เราปิดปิดตู้เสร็จนะเดี๋ยวเราดูนะครับ อ่าเห็นตรงนี้ไหมครับตรงนี้จริงๆมันจะมี มีแผ่นตัวนี้ปิดให้อีกทีนะครับแต่พ่อค้าเอาเอาออกไว้ก่อนนะครับจะได้ให้รู้นะครับ อ่า อันนี้ เราก็ดึงนะครับ ดึงตัวนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้สายตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับ อ่า พอเสียบเข้าไปเสร็จ เห็นตรงนี้ไหมครับ อ่า เห็นตรงนี้นะครับ บิดนะครับ บิดนะครับ ทางข้างล่างนะครับ อ่า ทางข้างล่างนะครับ แล้วก็ วาย เราจะเห็น เราจะเห็นสายตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรา นี่ก่อน เรา นำสายนี้ออกนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าอย่างนี้นะครับ ส่วนสายตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ตัวนี้เราเอาสีส้มออกนะครับ พอเราเอาสีส้มออกนะครับ เราก็จะใช้สีส้ม มาเสียบเข้ากับตัวตัวนี้นะครับ เราก็ใช้สายตัวเนี้ย ตัวสีขาวเสียบเข้านี่นะครับ นี้พอเสียบเข้านี่เสร็จปุ๊บ สายสีส้มเสียบเข้ารูนี้นะครับ แป๊บหนึ่งเราลอง เสียบได้ไหมมือเดียว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพ่อค้าขอ วางแป๊บหนึ่ง อ่า จะได้เสียบ เป็นรีวิวให้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเสียบเรียบร้อยนะครับ เสียบเรียบร้อยเสร็จเราก็เจ็บไปนิดนึงนะครับ เราก็ เห็นไหมครับ ตัวนี้สายตัวนี้ที่มันเหรียญที่มันจะเป็นตัวเหรียญเนี่ย เราก็ออกใช้สายตัวนี้ เสร็จแล้วก็ประกบเข้าเหมือนเดิมนะครับ กบปิดเข้าเหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ